ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดพะเยาสำรวจศักยภาพผ้าทอเน้นการสร้างจุดแข็งเรื่องราวของสินค้าขยายการส่งออกนะครับไปยังตลาดต่างประเทศครับ นางสาวบุณิกาแจ่มใสรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศพร้อมคณะก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีการสร้างโอกาสและช่องทางขยายตลาดสู่ต่างประเทศซึ่งวันนี้ก็ได้เดินทางไปยังกลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านทุ่งกล้วยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอ ภูซางจังหวัดพะเยานะครับมีการประชุมกับผู้ประกอบการและเกษตรกรรวมไปถึงการศึกษาดูงานสำรวจศักยภาพสินค้าโดยรองอธิบดีกรมการค้าระหว่างประเทศก็ได้มีการร่วมเสวนากับประธานกลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านทุ่งกล้วยพาณิชย์จังหวัดพะเยาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในหัวข้อการสร้างมูลค่าให้กับผ้าทอไทยสู่ตลาดการค้า FTA ครับ
รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่าการลงพื้นที่ดังกล่าวเป็นไปตามโครงการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์ FTA Center ระดับจังหวัด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา เพื่อหารือเรื่องโอกาสและช่องทางการใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีกับสินค้าเกษตรของไทยค่ะ โดยพบปะหารือกับผู้ประกอบการกลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านทุ่งกล้วย ซึ่งเป็นผู้ผลิตผ้าขึ้นชื่อของจังหวัดพะเยา พร้อมให้คำแนะนำการใช้ประโยชน์จาก FTA การพัฒนาผลิตภัณฑ์และขยายช่องทางจำหน่ายทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ รวมทั้งแนวทางการเพิ่มมูลค่าผ่านการสร้างเรื่องราว การเน้นกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาสินค้าให้อยู่ในระดับส่งออกได้ต่อไปค่ะ